ครับสวัสดีครับผมอาหยีนะครับผม วันนี้ผมก็มีออเดอร์อีกแล้วนะครับวันนี้ก็มีออเดอร์เอ่อสองขวดนะครับผมวันนี้มีลูกค้าสั่ง เอ่อ แฮเมนโตแฮเมนโตสูตรธรรมดาสองขวดนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาพูดเรื่องโปร เรื่องโปรโมชั่นนะครับผมบางคนยังไม่ทราบราคาสินค้าของแฮเมนโตนะครับว่าเอ่อราคาอะไรมั่งแล้วก็มีโปรโมชั่นหรือเปล่านะครับผมวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับอย่างเอ่อแฮเมนโตสูตรธรรมดาเนี่ยครับผมครับนี่คือสูตรธรรมดานะครับ ราคากระปุกละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับผมแล้วโปรก็คือถ้าสมมติว่าซื้อสี่ขวดนะครับจากปกติ สี่พันสี่ร้อย บาทก็จะลดเหลืออยู่ สามพันหกร้อย บาทนะครับผมแล้วถ้าเป็นสูตร แฮเมนโตพัทสูตรเข้มข้นนะครับผมสำหรับคนหัวล้านมากๆนะครับผมสูตรนี้เนี่ยราคาขวดละ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับใช้ได้หนึ่งเดือนนะครับผมส่วนโปรมันก็คือ สี่ขวดปกติ หกพัน บาทนะครับแต่ถ้าเกิดว่าซื้อสี่ขวดเนี่ยจะลดเหลืออยู่ สี่พันห้าร้อย นะครับผมนะครับคือโปรมันนะครับผมโปรสูตรธรรมดาสี่ขวด สามพันหกร้อย นะครับโปรนะครับถ้าโปรของเอ่อสูตรเข้มข้นเฮอร์เมโตพัทสี่ขวดจะเหลืออยู่ สี่พันห้าร้อย นะครับผมโอเคนะครับวันนี้ผมก็จะมาแพ็คสินค้าส่งลูกค้านะครับผมวันนี้ลูกค้าสั่ง แฮเมนโตสูตรธรรมดานะครับผม ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าตอนนี้เนี่ย แฮเมนโตกำลังได้รับความนิยมนะครับผม มีลูกค้ามากมายสนใจที่อยากจะลองใช้ดูนะครับผม เพราะว่าวิตามิน ปลูกผมเนี่ย บางคนอาจไม่เคยใช้นะครับบางคนอาจไม่เคยใช้ แต่หลายๆท่านใช้แล้วก็ดีนะครับใช้แล้วก็ดีนะครับแล้ว ระยะเวลาเห็นผลนานขนาดไหนระยะเวลาเห็นผลก็คือสี่เดือนสี่เดือนสี่ขวดนะครับเพราะว่าหนึ่งขวดก็ใช้ได้หนึ่งเดือนนะครับหนึ่งขวดรับประทานได้หนึ่งเดือนทำไมต้องเป็นสี่เดือนครับผม สี่เดือนก็เพราะว่า กว่าวิตามินเฮเมนโตเนี่ยจะไปเสริมสร้างฟื้นฟู ฟื้นฟูรูขุมขนของเราเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลานะครับมันก็ต้องใช้เวลา นะครับมันก็เลยต้องใช้เวลาถึงสี่เดือนครับในการที่จะ ฟื้นฟูรูขุมขนของเราให้กลับมามีเส้นผมได้อีกครั้งนะครับ สี่เดือนก็ไม่นานครับสี่เดือนไม่นานครับ เราล้างกันมาเป็นสิบสิบปีเราก็ยังล้างได้ครับผมแค่เราจะรอแค่สี่เดือนเนี่ย มันจะเป็นอะไรไปใช่ไหมครับผม <laughs> เออ แต่ก่อนสมัยก่อนเนี่ย ผลิตภัณฑ์พวกนี้ไม่มีขายนะครับ มายุคหลังๆนี่แหละครับผมเพิ่งจะมีมานะครับสมัยก่อนโอ้ยผมเนี่ย หัวล้าน ก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาแก้ไขเหมือนกันครับผม พอมายุคนี้สองพันยี่สิบครับ ยุคนี้มันเทคโนโลยีและ หลายๆอย่างมันพัฒนาขึ้นครับมันจึงทำให้มีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการปลูกผมดูแลเส้นผมอะไรเยอะแยะไปหมดครับผม ซึ่งในท้องตลาดตัวนี้เนี่ยก็มีมากมายหลายยี่ห้อครับ ซึ่งเราก็ เราจะมั่นใจได้ไงว่าสินค้าตัวไหนใช้แล้วดีนะครับเราก็ดูจากรีวิวนี่แหละครับผม สินค้าตัวไหนคนรีวิวเยอะเสร็จเป็นหนึ่งกล่องนะครับผมสินค้าตัวไหนคนรีวิวเยอะคนใช้เยอะ มันก็มีโอกาสที่ใช้แล้วจะได้ผลดีนะครับ นี่ขวดที่สองนะครับวันนี้มีสองท่านนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ยาปลูกผม ยี่ห้อไหนแล้วไม่ประทับใจก็ลองมาใช้ แฮร์เมตโต้วิตามินปลูกผมได้นะครับผม ลองดูครับ โลกนี้ มียา ปลูกผมมากมายหลายยี่ห้อครับรวมถึง แฮร์เมตโต้ก็เป็นหนึ่งในนั้นครับผม คุณอาจจะตามกำลังตามหา สินค้าที่จะตอบโจทย์คุณได้ แฮร์เมตโต้ก็อาจจะสามารถตอบโจทย์คุณได้นะครับผม ไม่มีใครบอกได้หรอกครับว่ามันจะดีไม่ดีนอกจากเราจะลองใช้ใช่ไหมครับผม ถ้าเราได้ลองใช้แล้วเราถึงจะทราบได้นะครับว่า มันจะดีกับเราหรือเปล่าดีจริงหรือเปล่าดีสมคำโฆษณาหรือเปล่าเราก็ต้องลองก่อนใช่ไหมครับ อย่างว่าแหละครับสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นครับผม สิบมือคำก็ไม่เท่าลงมือเองนะครับผม <laughs> เริ่มมั่วแล้วผม <laughs> เออ วันนี้ก็มีนัดกับเคอรี่ครับวันนี้ มีออเดอร์สองขวดครับวันนี้ ช่วงนี้กำลังขายดิบขายดีครับ ผู้คนมากมายต่างให้ความสนใจกับวิตามินปลูกผม แฮร์เมตโต้นะครับผม โอเคครับ แพ็คเสร็จ สองกล่องครับผมวันนี้มีออเดอร์สองขวดครับสูตรธรรมดาครับผมโอเคครับเดี๋ยวยังไงอาหยีจะไปส่งสินค้าก่อนนะครับไว้โอกาสหน้าพบกับอาหยีใหม่นะครับครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมก็มาถึงที่เคอรี่นะครับผม ตอนนี้ก็จะมาส่งกับพนักงานสาวสวยสาขาขอนแก่นนะครับผมพนักงานน้องๆเคอรี่ที่นี่น่ารักนะครับเดี๋ยวยังไงอาหยีขอส่งสินค้าให้ลูกค้าก่อนนะครับวันนี้มีสองขวดนะครับยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับที่อุดหนุนอาหยีเสมอมานะครับครับขอบคุณครับ